ข้ามจังหวะครับ มาดีมาดี มาดี เออดูอยู่ดูอยู่ตามผลนำอยู่ครับไม่ต้องกลัว อยู่ไหนวะ เอ้ยมาดี อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ เอ้าไอ้เหี้ยเอ้าไอ้โอ้กระจอกบอกเก่งชิบหาย ควายซ้ำได้ปะไหลควายโอ้ปากกันแซ่บ บอกกูถามว่าซ้ำได้เปล่ามึงยิงมึงซ้ำได้เปล่า โอ้ ปวดกากไอ้เหี้ยออกเนี่ยมึงจะบังประตูทำพ่อมึง อยู่บ้านไอ้ที่มึงยิงกัน เอ้าเอ้า กูมีปืนแล้วไอ้ฮาซูฮาซูลูก โดดไปซะอย่าโดดไปตาย ไปดีกว่าเฮียอยู่กับมึงไม่รุ่งวะ อยากมันวะ อยากมันว่ะสิ โอ้แล้วพ่อมึงเหรอเลอะเลอะเลอะมึงเต็มแล้วโอ้เหมือนกัน โอ้กระจอกชิบ ดูดูดู ดูกูมาคนเดียวไอ้เหี้ยขอบคุณขอบคุณกูมาคนเดียวไอ้เหี้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรกูคนเดียว เอาหนึ่ง
Enemies ahead!
ว้าววิ่งหลอกวิ่งหลอกวิ่งหลอก หน้ากู ก็ตายหมดนะครับมาดีมาดีมาดีซ้ำด้วยซ้ำด้วยซ้ำตบด้วยซ้ำตบด้วยมาดีมาดี อย่าฟังเสียงดูดูดูชุดมันดูชุดมันโหอย่างหลาบเล่นอย่างหลาบเติมได้แค่เติมมาเนาะ เนี่ย ยิงได้แค่เติม โอ้กูมีแค่เท่าไหร่ครับเพื่อนบอกให้กูแบ่งเนาะซัดแม่ง โอ้มึงก็ไปฟาร์มดิวะมึงไม่มีตีนเลยไงวะกูถามจริงมีแต่มือเหรอ โอ้บท ลองปากแซ่บมาซัดมากูรออยู่นี่ มาทำไมก็เรื่องของมึงครับพี่ชายไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ไม่อยากรู้ไม่อยากพูด แค่นั้นไอ้เหี้ย โอ้ไม่ได้ เออชุดแม่งโคตรสวยดูดิไอ้แม่งชุดหมีอะโดนกูยิงตายอะอย่างกากเลย ไปไหมอะฝีมือไม่มี skill ปากมีไว้ก่อน